โอ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะร่างกายต้องการของหวาน
แล้วที่อยู่บนโต๊ะอ่ะยังไม่พออีกเหรอ
โอ้ยอันเนี้ยมันของเมื่อเช้า
งั้นตอนเที่ยงไปกินข้าวที่คาเฟ่กัน
ไปดิฉันพร้อม
แหมเวลาเข้างานรีบแบบนี้มิจะเนี่ย
โอ้ยแรงมากแม่
จะเที่ยงแล้วนะครับพี่ปีใหม่ไปกินข้าวที่ไหนหรอ
กินที่ปากจ้ะ
ฮ่าฮ่า ขอโทษนะไอเด็กใหม่คุณปีใหม่เขาไม่ไปกับแกหรอก คุณปีใหม่ครับให้เกียรติไปทานข้าวกับผมได้ไหมครับ
เป็นเกลียดมากเลยค่ะแต่ไม่สะดวกไปด้วย
พร้อมจะไปทานข้าวเที่ยงกับพี่แล้วใช่ไหม
ไม่พร้อมค่ะ
แบบนี้สินะครับที่เขาเรียกว่าคนน่ารักมักใจร้ายอ่ะ
แต่ว่าผมชวนก่อนพี่ปีใหม่ต้องไปกับผมนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปีใหม่เขาจะไปกับฉันเว้ย
ไม่ปีใหม่ไปกับฉันด้วย
ไม่เขาไปกับผม
ฟังสิ
แล้วฉันจะไปกับฉันก่อน
เขาเลือกฉันก่อน
ผมก่อนผม
เขาจะไปกับฉัน
ไม่เขาเลือก
เขา
กับฉัน
ผมเป็นคน
จะไปกับฉัน
นี่
แรกผมเด็กกว่าผมรวยกว่าผมมีตะกะดอกไม้ก็ปลอม
ดูตาแดง ไปหัวแดงความถามปีใหม่เลย
คุณปีใหม่ครับ
ไปไหน
ฉันงงกับแกมากมีผู้ชายมาจีบตั้ง3 คนไม่เลือกสักคนเลยเหรอ
ทำไมฉันต้องเลือกด้วยล่ะ
แต่3 คนนั้นน่ะตัวท็อปของออฟฟิศเลยนะแต่ละคนโปรไฟล์ดีเวอร์ คนแรกนายพนักงานที่ทำยอดขายได้มากที่สุด3 เดือนซ้อนค่าลมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรอง คนที่สองอาร์มหนุ่มมาดเท่มารยาทดีทำงานเก่งมากจนสามารถดิวลูกค้าคนใหญ่คนโตมาได้ และคนสุดท้ายคือน้องนัทเด็กใหม่ไฟแรงน่ารักอัธยาศัยดีทำงานจนเจ้านายนี่เขาปลื้มสุดๆเลย
ถ้าชอบขนาดนั้นทำไมไม่จีบเองเลยล่ะ
อืมฉันแค่ชื่นชมผลงานจ้า
กาแฟส้มได้แล้วครับ
โทษทีนะคะเมื่อกี้ลืมสั่งไปเลยว่าจะเอาหวานน้อย
ผมทำหวานน้อยมาให้แล้วครับ ก็ทั้งคู่เป็นลูกค้าประจำของร้านเรา ผมก็เลยจำได้ นี่ครับ
แต่ฉันสั่งโกโก้นะคะ
อุ้ยสงสัยจะเป็นของโต๊ะอื่น ขอโทษทีนะครับ
แหมแล้วบอกว่าจำได้ วาสนาแกนะยายปีใหม่มีแต่ผู้ชายมาชอบอ่ะ
คุณไอเขาไม่ได้ชอบฉันสักหน่อย
วิ รู้จักชื่อด้วย มีใจเหรอจ๊ะ
มีป้ายชื่อจ้ะ
แต่ในบรรดาผู้ชายที่ชอบแกทั้งสี่คนเนี่ย คนเนี้ยโปรไฟล์ธรรมดาที่สุดเลยนะ
โอ้ยเลิกพูดเรื่องโปรไฟล์ได้แล้ว รีบกินเร็ว
ให้กินอะไรเอ่ย ฉันยังไม่ได้เนาะเขินละอ้องเหรอจ๊ะ
มาแล้วครับ นี่ครับ
รวยอะไรอะแก
สาหร่ายจาบานอะกินกับอะไรก็อร่อย
อืม อร่อยอะแก ซื้อที่ไหนอะ
แอปส้ม พิมพ์คำว่า5โมงเย็น Channel ตอนนี้เขามีโปรซื้อ2แถม1ด้วยนะ รีบไปซื้อล่ะ อิ่มมากเลยอ่ะ กลับออฟฟิศเลยไหม
อืม เก็บเงินได้ค่ะ
เออพี่ปีใหม่ชอบกินกาแฟเหมือนผมเลยครับ
ที่นี่มีนมผงขายนะครับน้อง ออกไปเล่นข้างนอกไป
พวกแกสองคนออกไป ฉันกับน้องปีใหม่เขาจะสวีทกัน
มีอะไรกันหรือเปล่าครับ
ไม่ต้องยุ่ง
ไม่ยุ่ง
นิวเยียไปกันเถอะ
อ้าว
อ่ะ เพราะแกเลยอามน้องปีใหม่กลัวจะหนีไปแล้วเนี่ย
ไอ้นัทต่างหากทำตัวเป็นเด็กน่ารำคาญ
แต่ผมว่าพี่ปีใหม่รำคาญพี่นายมากกว่าครับ
เขาแกน่ะสองคนเลย
แกด้วย
พี่ทั้งคู่นั่นแหละ
ออกไปเถียงกันข้างนอกได้ไหมครับ มารบกวนลูกค้าคนอื่นเขา
นี่ คุณปีใหม่เขาชอบสั่งเมนูอะไรอะ
เออสั่งหลายเมนูอะครับ
เอาเมนูที่ชอบเป็นพิเศษสิ
เมนูที่มีส้มครับ
ขอบคุณนะครับ พี่ปีใหม่ครับ ผมซื้อส้มเขียวหวานมาฝาก รับรองเลยนะครับ ว่าหวานเจี๊ยบเลย
เอามาก่อน ฉันอยากกิน ร่างกายขาดวิตามินซี ของดี
คุณค่าที่คุณปีใหม่คู่ควรอยู่ตรงนี้แล้วครับ ส้มแมนดารินขึ้นห้าง หวานฉ่ำเหมือนหน้าคุณปีใหม่เลยครับ
อยากกินอ่ะ
ช้าก่อนน้องชาย โอ้ my god ปริมาณของส้มทั้งหมดที่มี คือจำนวนความรักที่พี่มีกับน้องปีใหม่นะครับ คือว่าวันก่อนพี่ไปเชียงใหม่มาครับเลยแวะซื้อส้มมาฝากนิดหน่อย
โอ้ ขมไหมนะ ฉันว่าเราสองคนอะร่วมมือกันจัดการนายดีกว่า
เออฉันเอาด้วย
สงบศึกชั่วคราว
พี่ตีผมทำไมเนี่ย พี่ตีก่อนอ่ะ
ไอ้นัท
เฮ้ย
พวกแกตามฉันมาทำไม ถ้าไม่ตอบฉันจะแจ้งตำรวจ
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อน
เราไม่ได้มีเจตนาไม่ดีนะครับ
แต่ถ้าจะมาจีบฉัน ฉันต้องขอโทษด้วยนะเพราะว่าฉันมีแฟนแล้ว
แฟนของคุณชื่อนายใช่ไหมครับ
รู้จักนายด้วยเหรอ
เป็นเพื่อนร่วมงานกันนะครับ
อ๋อ แล้วที่ขับรถตามฉันมีอะไรหรือเปล่า
คือว่าผมอยากให้คุณช่วยคุมพฤติกรรมแฟนของคุณหน่อยอะครับ
คือ เขากำลังจีบผู้หญิงในออฟฟิศอยู่นะครับ
ฮะ นี่มันยังไม่เลิกนิสัยแบบนี้อีกเหรอ ให้โอกาสตั้งกี่ครั้งสุดท้ายก็กลับไปเป็นเหมือนเดิม
แต่นายไม่เคยบอกที่ทำงานนะครับว่าเขามีแฟน
มันก็คงอยากจะหาผู้หญิงคนใหม่ไปก่อนนะสิ
แล้วคุณจะเอายังไงต่อครับ
ฉันก็จะไปจัดการมันนะสิ ไอ้นาย
เดี๋ยวก่อนครับ
คือผมมีวิธีที่จะทำให้คุณจับเขาได้คาหนังคาเขาเลยนะครับ
แปลกจัง ทำไมวันนี้ฉันไม่เห็นสามคนนั้นเลย
ดีแล้วแหละ
แต่เอาเข้าจริง ฉันก็เริ่มกลัวสามคนนั้นแล้วอะโดยเฉพาะคนที่ชื่อน่ะ
กาแฟส้มสำหรับคนสวยครับ
โอ้โห ตายยากมากเลยอะของเขาแรงจริง
เออ พี่นายคะ
เรียกชื่อพี่แบบนี้คิดอะไรกับพี่หรือเปล่านะ
คิดว่าเมื่อไหร่พี่จะเลิกทำอะไรแบบนี้สักที ปีใหม่ไม่ได้อยากได้อะไรจากพี่เลยค่ะ
แต่พี่อยากให้พี่ให้ได้ทั้งตัวแล้วก็ทั้งหัวใจเลยนะจ๊ะ งั้นเดี๋ยวพี่ขอนั่งด้วยคนนะจ๊ะ
แล้ววันนี้คู่แข่งไม่ได้มาด้วยเหรอคะ
ก็คงจะถอดใจไปแล้วแหละมั้ง เห็นไหมไม่มีใครจริงใจกับน้องปีใหม่เท่าพี่แล้วแหละ
จริงใจมากไหม
ที่รักมาได้ไงจ๊ะ
แกเอาเงินที่ฉันให้ มาเปย์ผู้หญิงเนี่ยนะ ฮะ
ไม่ใช่แบบนั้นนะจ๊ะ
ไม่ต้องพูด กลับบ้านไปเคลียร์กันเดี๋ยวนี้ ไป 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 ไป
ตัดคู่แข่งไปได้อีกหนึ่ง
เหลืออีกหนึ่ง
เออปีใหม่ พี่นายเขายังติดต่อแกกลับมาปะ
ไม่นะ
ดีแล้ว ฉันไม่อยากจะคิดเลยถ้าแกเลือกพี่นายเป็นแฟน เมื่อวานคงต้องมีข่าวหน้าหนึ่งแน่
แหม เมื่อก่อนแกยังเชียร์อยู่เลย
ๆ ใครจะไปรู้ล่ะว่านิสัยเขาไม่ได้ดีเหมือนโปรไฟล์
คุณปีใหม่ครับ
ไม่ค่ะ
พี่ปีใหม่ครับ วันนี้เราไป
ไม่ไป
วันนี้พี่นายไม่ได้มาด้วยเหรอ
สงสัยโดนเมียซ้อมนะครับ คงมาไม่ได้แล้วแหละ
ก็สมควรกอดเมียกินยังไม่พอ ยังหน้าด้านไปจีบผู้หญิงคนอื่นอีก
ทำไมสองคนนี้รู้ด้วยล่ะ
เมื่อวานไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ไม่ใช่เหรอ
พอดีผมได้ยินพี่ที่แผนกเขาคุยกันนะครับ
ก็เรื่องแบบนี้ข่าวมันไปไปจะตายเนี่ยใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่าไปสนใจเลยปีใหม่ไปกินข้าวกันเถอะ
เชิญเลยครับ ครับรอด้วยสิครับรอด้วยครับ
พี่ปีใหม่ครับ วันหยุดนี้เนี่ยพี่ปีใหม่อยากไปเที่ยวทะเลไหมครับ
ไปทะเลหน้าฝนเนี่ยนะ เข้าใจความที่ว่าคุณยังไม่โตก็แบบนี้แหละ
พี่อาร์มนี่ขัดเก่งมากๆเลยนะครับ ชาติก่อนเนี่ยเกิดเป็นสกอนไปหรือเปล่านะ
คุณปีใหม่ครับ ผมได้ยินมาว่าคุณไม่ชอบคนที่อายุน้อยกว่าใช่ไหมครับ
ก็ใช่ค่ะ
ผมจะให้พี่ทำคะแนนได้เต็มที่เลยนะครับ ก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้ทำอีกแล้ว
เจอตัวสักทีนะไอ้อาม หาตัวตั้งนาน ไปมุดหัวอยู่ที่ไหนมา
คือผม นี่ฝีมือแกใช่ไหมนัท
เฮ้ยนม
ครับลุงว่าไงครับ
รู้จักอาร์มไหม
ไม่รู้จักครับ
หรือว่ามันจะหนีไปแล้วจริงๆวะ
ลุงมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าครับ
ก็ไอ้อาร์มนะสิติดหนี้พนันแล้วยืมเงินไปตั้งหลายแสนป่านนี้ก็ยังไม่ยอมคืน
ผมว่าผมเริ่มคุ้นๆแล้วนะคนชื่ออาร์มเนี่ย เดี๋ยวผมพาไปหาดีกว่า
แกเล่นใช้วิธีเร็วๆแบบนี้เลยเหรอวะ
คนที่เลวเนี่ยคือคนที่ติดหนี้แล้วไม่ยอมใช้มากกว่ามั้ง หมดคู่แข่งแล้วนี่ ทางสะดวกแล้วสินะ
ทำตัวชิวยังเลยนะครับไอ้พ่อค้าขี้โกง
ตัวละครใหม่มาอีกแล้ว
ทำไมต้องมาทะเลาะอะไรตรงนี้ด้วยฉันแค่อยากกินข้าว
โอ๊ย นาฬิกาเรือนนี้เองสินะที่ฉันโอนให้แล้วแกไม่ยอมส่งให้ฉันอ่ะ
โอ้ย
คิดว่าแกฉลาดอยู่คนเดียวหรือไง อาทิตย์หน้าต้องไปคุยงานกับลูกค้าดิอยากได้นาฬิกาหรูๆมือสองสักเรือนนึง ในเพจเหรอ เฮ้ย นี่มันโพสต์ของไอ้นัทนี่ <laughs> ปฏิบัติการกำจัดคู่แข่งคนที่สองเริ่มได้ <laughs> แกก็เลวไม่ต่างฉันหรอกนัท
เฮ้ยจะคุยอีกนานไหมแกทำฉันเสียเวลามามากแล้วไป ได้เวลาสะสางสักที
จะยินหรอครับโอ๊ย
ส่วนคุณน่ะไปโรงพักกับผมไป
เฮ้ยโรงพักเลยเหรอพี่
อะไรกันวะ
กว่าจะจบเรื่องดีนะที่ยังได้กินข้าว
ไม่คิดเลยว่าคนที่มีโปรไฟล์ดีๆแบบ3คนนั้นจะมีเบื้องหลังที่เร็วๆแบบเนี้ย
ที่ฉันไม่ตัดสินใจเลือกใครก็เพราะแบบนี้แหละ
คงดูคนแค่ภายนอกไม่ได้แล้วสินะ
แกก็อย่าไปหลงพวกโปรไฟล์ดีๆล่ะต้องศึกษานิสัยใจคอกันก่อนเข้าใจไหม
จ้ารู้แล้วจ้าใครจะไปดีเท่าพ่อหนุ่มโปรไฟล์ธรรมดาคนนั้นล่ะ
อะไรเล่าไม่เกี่ยวกับคุณไอซะหน่อย
ฉันยังไม่เอ่ยชื่อเลยนะร้อนตัวเหรอจ๊ะ
คุณปีใหม่ นี่กระเป๋าคุณปีใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่ครับคุณลืมไว้ในร้าน
ขอบคุณนะคะ
ไม่เห็นคุณไอซ์ตั้งหลายวันนึกว่าลาออกจากคาเฟ่ไปซะละ
ผมจะลาออกได้ยังไงล่ะครับ นี่ร้านผม
คุณไอซ์เป็นเจ้าของร้านเหรอคะ
ครับ มีอะไรหรือเปล่า
หยุด พูดเรื่องโปรไฟล์เลยนะ ถ้าฉันจะชอบใครสักคนน่ะ ฉันไม่สนใจเรื่องโปรไฟล์หรอกอย่า
แล้วสนใจผมเหมือนที่ผมสนใจคุณหรือเปล่าครับ
อุ๊ย เรื่องนี้นิวเยียร์จะไม่ยุ่งนะคะ
เลิกพูดแล้วรีบไปทำงานได้แล้ว ไป
ตั้งใจทำงานนะครับ